สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะ ประจำวันที่ 1 เมษายน 4 เมษายน ปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 35 36 38 39 นะ 80 81 82 85 86 88 89 เนาะ863 358 635 582 จับคู่ก็ 36 35 38 63 65 68 เนาะจับหันเอานะ ต่อไปสามัคคีวี2กับ5 4กับ7 20 24 25 27 29 70 71 72 74 75 79 724 057 571 07 042 เนาะหรือจะ142 ก็ได้นะ 157 เลขคู่เลขคี่เนาะจับหันเอานะคะลาว VIP กับลาวเฉพาะกิจเด้อสามัคคีกับสามัคคีวีนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงในเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ